สวัสดีเจ้าวันนี้ก็กลับมาป้ากับเจ้าเนาะเมเมทาวีทำทานกับรายการขายบ้านดีเจียงไฮ้เนาะเจ้า อันวันนี้จะมาอู้ว่า เรื่อง เรื่องรถไฟเนาะที่ว่าจะมีรถไฟผ่านเจียงไฮ้ อันผ่านเทิงผ่านเจียงของอีเนาะผ่านเจียงคำ เออผ่านพะเยาอีกอะเนาะ แต่มันก็บ่ได้ผ่านหน้าบ้านเจ้าโดยตรงเนาะ <laughs> ก็มันผ่านหน้าบ้านเจ้าโดยตรงนี่กะ โอ้ถ้าจะ ม่วนอยู่เนาะก็จะมีเสียงรถไฟตึงตึงตึง <laughs> เอ้เนาะดีแล้วที่มันบ่ผ่านนะเจ้าว่านะ มันก็ จะทำให้บ้านเฮาเนี่ย เจริญขึ้นเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวจาก ทั่วประเทศจากทั่วโลกมาแอวนี่เนาะเฮากะ อันที่บ้านเจ้านี่นะ ก็สามารถทำเป็นอัน ร้านขายของฝากได้นะ อัน บ้านงิ้วใหม่ของฝากอีเนาะแล้วก็เราเข้านั่นน่ะใจเป็นอัน คาเฟ่ก็ได้นะยุ้งฉางคาเฟ่อุ้ยเท่จะตาย <laughs> เนาะเจ้าเนาะเปิดเป็นยุ้งฉางคาเฟ่ขายกาแฟอีเนาะอันขาย อะไรอย่างเนาะชาที่ทำมาจากข้าวอีเนาะข้าวเหนียวเชียงรายอีนะข้าวที่อันเจ้าบ้านปลูกอีเนาะเขาก็มาทำชาทำอะไรอย่างอีกอะอุ้ยเท่จะตายเนาะ <laughs> อันขจใจไปจับจองกันเด้อเจ้าก่อนตีรถไฟมันจะเซ็ตเนาะ ก่อนว่าไผใครได้ตีอันตีมันติด รถไฟ ที่สถานีรถไฟตอนนี้ราคาก็คงจะ สูงขึ้นเนาะไปตามระเบียบ <laughs> รถไฟตอนนี้มันอาจจะบ่เซ็ตเตืออาจจะมีการยืดเยื้อนิดนึงนะคะตามประเพณีนิยมเนาะ <laughs> อัน รัฐบาลเนาะเวลาเป็นอย่างอย่างมันก็จะยืดเยื้อไป เป็นธรรมดาเนาะอาจจะผลประโยชน์ อืมเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะแต่เซ็ตนี่มันเซ็ตแน่นอนอยู่แล้วเนาะรถไฟ อย่างไดนี่มันก็ตึงเซ็ตแน่นอนอยู่แล้วกูเตือตีกรุงเทพเนาะรถไฟฟ้ารถใต้ดินอย่างอีกว่าจะเซ็ตก็อู้ถกเถียงกันเป็นเวลายาวนานเนาะแต่ตอนนี้เซ็ตแล้วมันก็ อู้เดินทางสะดวกเนอะ แถมน้อยนี่บ้านเฮาก็จะเดินทางสะดวกเนาะคนกรุงเทพมาแอวจึงหายก็ง่ายขึ้นอีเนาะเฮาก็ทำการตลาดเอาว่าบ้านเฮาเนี่ยมียุ้งฉางคาเฟ่นะมีของฝากบ้านงิ้วใหม่อีเนาะเดี๋ยวก็จะไปหาตีสถานีรถไฟเลย ง่ายๆเนาะบ่ต้องเป็นห่วงอีกาเนาะเวลาลูกค้าเปิ้นมาถึงสถานีรถไฟเฮาก็ไปหาเปิ้นมา อยู่บ้านเฮาอีกามาแอว ที่บ้านเจ้านี่นะ มันใกล้อันไร่รื่นรมย์ไร่แสนคำรักอีเนาะแล้วก็ภูชี้ฟ้าอีเนาะเวลาลูกค้าเปิ้นมาแอวบ้านเฮามากินคาเฟ่ยุ้งฉางมาพักบ้านเฮาเสร็จปุ๊บเฮากับป้าเปิ้นไปแอวไร่แสนคำรักไร่รื่นรมย์เลยไปภูชี้ฟ้าอีเนาะแล้วก็ถ้าเปิ้นไปอันเจ้าของต่อก็ส่งเปิ้นขึ้นรถไฟไปโอ้สะดวกจะตายนะเจ้าอย่างบ้านเจ้านี่นะ ด้านหลังหน้าบ้านนี่เนาะก็จะมีตีสามารถทำเป็นคาเฟ่ได้เนาะเอาโต๊ะกาแฟมาตั้ง ด้านบนเนี่ยนะจันบนด้านหน้าก็เป็นระเบียงอู้ ทำเป็นคาเฟ่แห่งจันหนึ่งหรูหราปาจิงโกะนะเจ้าอันนี้บ่ได้โม้นะไปพอเลยเหมาะขนาดนี่นะก็ว่าเจ้าบ่ได้ย้ายมาอยู่อเมริกานะเจ้าจะย้ายเองละ <laughs> โอ้เซบว่าอยากจะกลับไปทำเองเลยนะเจ้าเดี๋ยวนี้นะ <laughs> แต่ก็ยังว่านะเนาะเจ้าแฟนเจ้าเป็นอุปสรรคให้ไปได้ไปอยู่กับคงจะลำบากเนาะ ก็เลยว่าตัดสินใจอยู่นี่อะกะแต่ว่า เมืองไทยนี่ไปแน่นอนเดี๋ยวรถไฟเสร็จนะ เจ้าจะไปนั่งรถไฟเนอะ เด่นใช้ตั้งซื่อเป็นเจ้าของเลยเจ้าจะนั่งจะนั่น <laughs> เจ้าจะไปนั่งรถไฟเล่น <laughs> แล้วจะแวะไปแอวบ้านตัวเองเนาะว่าก้อนไผ่ซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวเจ้าจะไปแวะแอวหา <laughs> ไปแวะอุดหนุนแน่นอนนะเจ้าไปแวะช่วยทำโปรโมทเต็มที่เลย <laughs> นะเจ้าก็ ใจจับจองกันเนอะแหมน้อยราคามันก็จะขึ้นไปติ๊กๆเนาะยิ่งมีรถไฟผ่านนี่ ราคาอย่างมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่ตอนนี้เขาก็เอาตามราคาที่เจ้าเจ้าตั้งไว้นั่นเนาะก็บอกขึ้นบอกอย่างเงี้ยเนาะ กะก้อนไผ่สนใจนะอยากให้ฮู้ว่าราคาตัวใด พื้นที่ตัวใดกี่ตารางวากี่ตารางเมตรอันสถานที่ใกล้เคียงอย่างพ่องนี่นะเจ้ามีบอกไว้หมดแล้วในอันเว็บไซต์เดี๋ยวกดเข้าไปในคอมเมนต์ด้านล่างนี่นะเจ้าเจ้าจะฮื้อเว็บลิงก์เว็บไซต์ไว้กดเข้าไปเลยง่ายๆเนาะแล้วก็อันจะไปลืมกดปุ่มสีแดงๆนะ ปุ่ม subscribe เนาะกดไว้เดี๋ยวเจ้าจะมาอันบอกรายละเอียดเรื่อยๆ เนาะ มาอู้มาคุยกันเอกะก่อนไผ่มีคำถามเพิ่มเติมก็ถามมาได้เนาะเจ้าในคอมเมนต์ด้านล่างนั่นนะหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เนาะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อเจ้ากลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ